สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง EP 167 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 167 วันนี้ก็คือ อัปเดตความคืบหน้าและขยี้โมเมนต์ของไบรท์วินในวันที่ 13-15 สิงหาคมค่ะ ค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยค่ะ ค่ะทุกคนช่วงนี้ค่อนข้างเงียบคิดถึงกันไหมคะ คือช่วงนี้น้องทั้งคู่ค่อนข้างเงียบพี่ชมก็เลยไม่ได้ทำคลิปเลย กลัวว่าทุกคนจะเหงากันวันนี้พี่ชมจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของน้องทั้งคู่ ในช่วง 3 วันที่ผ่านมานี้ให้ทุกคนฟังกันนะคะ ค่ะหลังจากคลิปล่าสุดที่พี่ชมอัปเดตโมเมนต์วันแม่ของน้องทั้งคู่ไปใช่ไหมคะที่เจ้าคนน้องมากดไลค์รูปวันแม่ให้กับเจ้าคนพี่ แล้วพี่ชมก็เฝ้ารอดูอยู่ว่าเจ้าลูกชายสุดหล่อของพี่ชมจะมากดไลค์รูปวันแม่ให้เจ้าคนน้องหรือเปล่า สรุปคือเจ้าคนพี่ไม่ยอมกดไลค์ให้น้องจ้า แต่ไปกดไลค์รูปน้องมิกค่ะทุกคน คือรูปวันแม่ของน้องมิก ทั้งพี่ไอซ์ทั้งพี่อีทและน้องวินก็มากดไลค์ให้กับน้องมิกกันหมดเลย เจ้าลูกชายอีฉันก็มากดไลค์ให้น้องแฟนเช่นกันค่ะคุณขาแหมรายชื่อกดไลค์เรียงกันเป็นครอบครัวเชียวนะ หนูลูกมันยังไงอะครับ ไม่กล้ากดไลค์รูปให้น้อง แต่มาวนเวียนกดไลค์รูปคนรอบตัวน้องแบบนี้เนี่ย มันยังไงครับ คือรู้ว่าพวกเราจับจ้องรอดูอยู่เลยไม่กล้ากดไลค์ตรงๆ แต่แค่มากดไลค์อ้อมๆให้น้องรู้ว่าสนใจเขาอยู่ พี่ไม่ได้ละเลยวินนะ แต่พี่ไม่กดไลค์วินโดยตรงหรอก เดี๋ยวแฟนคลับเขาแซวกันงี้หรอ โอ้ยหนูจะกดไลค์ไม่กดไลค์ยังไงยังไงพวกเราก็แซวอยู่ดีแหละครับลูก ยิ่งช่วงโมเมนต์แห้งแล้งแบบนี้ ยิ่งแซวดะแหละ จริงไหมคะทุกคน ค่ะ ตอนวันแม่ที่เราสงสัยกันเรื่องเสียงแมวในคลิปของน้องหมา คือที่สงสัยกันว่าเขาอยู่กันคนละบ้านแล้วทำไมมีเสียงแมวด้วย คือวันนั้นพี่ชมสงสัยว่าน้องวินอาจจะมาไหว้แม่แฟนที่คอนโด แล้วพาน้องหมามาเล่นด้วยใช่ไหมคะ แต่หลังจากวันแม่พี่ชมเห็นคำตอบหนึ่งของสารวัตรที่ตอบแฟนคลับทำให้พี่ชมฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า หรือว่าอาจจะเป็นน้องไบรท์มากกว่าที่ไปไหว้แม่ของน้องวินในวันแม่ แล้วพาอาเมะไปเล่นที่บ้านของน้องด้วย เลยมีเสียงแมวในคลิปวันนั้น เพราะหลังจากวันแม่มีแฟนคลับถามสารวัตรว่า วันแม่ที่ผ่านมาวัดไหว้แม่หรือไหว้เมีย แล้ววัดก็มาตอบว่าไหว้แม่เมีย หืม หมายความว่าไงอะวัด หมายถึงไหว้ทั้งแม่ไหว้ทั้งเมีย หรือว่าหมายถึงไหว้แม่ของเมียกันแน่ โอ้ยทุกคน วัดตอบแบบนี้ก็แสดงว่ามีสิทธิ์เป็นไปได้ที่วันนั้นน้องไบรท์จะไปไหว้แม่ของน้องวินด้วยจริงๆ แล้วรูปที่ถ่ายพร้อมหน้าพร้อมตากันในครอบครัว ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ว่าจะเป็นฝีมือการถ่ายของน้องไบรท์ คืออันนี้ความจริงเป็นไงไม่รู้นะคะ พี่ชมแค่เชื่อมโยงจากคำตอบของสารวัตร เพราะสองคนนี้ถ้าเขาตอบอะไรมันมักจะอิงจากความเป็นจริงในชีวิตของไบรท์วินทุกทีว่าไหมคะทุกคน ค่ะ มาถึงวันที่ 14 ช่วงเย็นๆ คุณพ่อของน้องวินก็ได้อัพรูปนี้ลงที่ IG ค่ะทุกคน คือในรูปน้องวินกำลังตัดผมให้กับน้องมิกอยู่ คือร้านทำผมปิดเด็กๆก็เลยต้องตัดผมให้กันเอง แล้วทุกคนดูเสื้อคลุมตัดผมของน้องสิคะ คือหาเสื้อคลุมไม่ทันเลยใช้ถุงขยะดำมาใช้แทนเสื้อคลุมซะเลยอะไรงี้ โอ้ยเป็นเอ็นดูจริงๆ คือน้องๆเป็นเด็กที่ติดดินมากๆ คือใช้อะไรยังไงก็ได้ เหมือนคนทั่วๆไปเขาใช้กัน ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นของดีของแพง ชอบน้องก็ตรงนี้แหละค่ะทุกคน เกิดมาเพียบพร้อมทุกอย่าง แต่น้องทำตัวติดดินและทำตัวธรรมดามาก และรูปนี้น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน ความพี่ชายที่แสนดีอ่ะ วินเมธวินเป็นทุกอย่างให้น้องแล้วจริงๆ คือคุณพ่อก็คงเห็นภาพนี้แล้วรู้สึกถึงความอบอุ่นและความน่ารักแหละค่ะทุกคน คุณพ่อก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายไว้ แล้วอัพลงที่ IG เพื่อเก็บไว้ดูเป็นความทรงจำที่สวยงามอย่างหนึ่งของพี่น้อง คือรูปทุกรูปที่คุณพ่อลงมันล้วนเป็นรูปที่มี feel อบอุ่น feel ครอบครัวทุกรูปเลยจริงๆค่ะทุกคน
Okay.
นี่แหละเนาะ คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ได้เห็นลูกๆรักกันอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน มันคือความสุขของคนที่เป็นพ่อแม่จริงๆค่ะทุกคน น้องวินลูก หนูไปฝึกตัดผมมาจากไหนอะครับ หนูถึงได้ตัดเป็นน่ะ แล้วหนูเคยตัดผมให้พี่ชายคนสนิทบ้างหรือเปล่า คือตอนเนี้ยผมพี่เขาก็ยาวแล้วนะ สนใจตัดผมให้พี่เขา เพื่อทำคลิปลงช่อง YouTube ของพี่เขาบ้างหรือเปล่าครับลูก คือถ้าทำจริงๆเนี่ย แม่ว่ายอดวิวน่าจะพุ่งกระฉูดเป็นล้านในวันเดียวแน่ๆเนาะทุกคนเนาะ ค่ะ พอคุณพ่อลงรูปลูกชายตัดผมให้กัน หลังจากนั้นน้องไบรท์ก็ได้อัพคลิปร้องเพลง The Scientist ของ Coldplay ลงที่ IG ด้วยค่ะทุกคน คือเพลงนี้อารมณ์มันออกจะดูเหงาๆเศร้าๆสักหน่อย แต่น้องร้องได้เพราะมาก คือพี่ชมชอบเพลงทุกเพลงที่น้อง cover เลยนะคะ คือมันเป็นความเพราะความละมุนในแบบของน้องเอง คือร้องเพลงเหงาๆลง IG แบบนี้ เพราะหมาป่าอยากจะสื่อให้กระต่ายรู้ว่าคิดถึงหรือเปล่านะ ห่างกันทีไรมีเพลงสื่อให้อีกฝ่ายรู้ว่าคิดถึงทุกทีสินะคู่เนี้ย แล้วเพลงนี้น้องร้องไปแต่ไม่ถ่ายให้เห็นหน้าตัวเองนะคะทุกคน แต่น้องถ่ายให้เห็นวิวตึกสูงๆมีไฟระยิบระยับในตอนกลางคืน มันยิ่งทำให้มูดของเพลงนี้มันดูเหมือนเหงาๆเศร้าๆเข้าไปใหญ่เลยค่ะทุกคน คือร้องเพลงแต่ถ่ายวิวเพื่อให้รู้ว่าคิดถึงวินนะอะไรงี้ ตายตายตายถ่ายวิวเพราะคิดถึงวิน อะไรมันจะสื่อทางอ้อมขนาดนี้คะคุณขา อีแม่บอกแล้วว่าหนูจะมากดไลค์ให้กันหรือไม่กดไลค์ อีแม่ก็กาวได้อยู่แล้วล่ะครับลูก เพราะเลือด shipper ในตัวแม่มันเข้มข้นมาก จริงไหมคะทุกคน ค่ะ พอน้องอัพคลิปนี้ลงที่ IG แล้วน้องก็ได้แชร์โพสต์นี้ของตัวเองลงที่ Story IG ด้วยนะคะ แชร์มันทุกช่องทางไปเลยเพื่อเป็นการตอกย้ำว่าคิดถึงน้องมากอะไรอย่างนี้ แต่กระต่ายก็เล่นตัวนะคะ ไม่ยอมมาดูไม่ยอมมากดไลค์ให้พี่เขาเลยค่ะทุกคน ไม่เป็นไรลูก จะดูไม่ดูจะไลค์ไม่ไลค์ก็ไม่สำคัญ แค่ใจสื่อถึงกันก็พอนะลูกเนาะ ค่ะ มาถึงวันที่ 15 กันค่ะทุกคน วันนี้น้องไบรท์ก็ได้แชร์โพสต์ของพี่แดนวรเวทมาลงที่ story IG ของน้องเองด้วยค่ะทุกคน คือพี่แดนเขาเล่นกีตาร์ร้องเพลงมุกไปไหนของน้องไบรท์ลงที่ IG ค่ะทุกคน แล้วน้องกับลุงหมูก็ไปคอมเมนต์ที่โพสต์ของพี่แดนด้วยนะคะ ค่ะ ประมาณทุ่มกว่าๆน้องไบรท์ก็ได้ลง2รูปนี้ที่ IG ค่ะทุกคน คือ2รูปนี้น้องลงเป็นโทนขาวดำเป็นแบบ dark mode แล้วก็มีแฟนคลับเอาไปปรับสีเช่นเคยค่ะทุกคน คือตอนเป็นขาวดำทั้งสายตาทั้งกล้ามน้องคือฟาดมาก แต่พอมาเป็นรูปสีคือกล้าวใจสุดๆ ดูสีหน้าแววตาของน้องสิคะ ดูกล้ามน้องสิคะ พอเป็นรูปสีมันทำให้เห็นกล้ามเป็นมัดๆแบบชัดขึ้นนะทุกคน แล้วดูรอยสักน้องสิคะ คือด้วยรอยสักด้วยสีหน้าท่าทางบวกกับแขนที่มีกล้ามเป็นมัดๆ มันทำให้น้องดูหล่อแบบแบดแบดหล่อจนต้องเรียกว่าพ่อ พ่อที่ไม่ได้แปลว่าพ่ออะทุกคนเข้าใจปะ เดี๋ยวนะ หารูปที่เป็นเสื้อกล้ามมาลง จะลงรูปให้เท่ากับแฟนหรือเปล่า เมื่อวานน้องใส่เสื้อกล้ามตัดผมให้น้องชาย วันนี้คนพี่ลงรูปตัวเองใส่แขนกุดบ้าง คือโชว์มาโชว์กลับไม่โกงอะไรงี้เหรอ แหม หวงเขาไม่อยากให้เขาโชว์ แต่บอกเขาตรงๆไม่ได้ เลยใช้วิธีทำกลับเพื่อให้เขารู้สึกห่วงบ้างอะไรงี้ แหม ร้ายไม่เบาเหมือนกันนะเราอะลงรูปใส่เสื้อกล้ามโชว์แขนไม่พอ สายตาก็คือฟาดกลับให้เขารู้ว่า กูไม่พอใจที่มึงโชว์กล้ามออกสื่อให้สาวๆกรี๊ดนะอะไรงี้ โอ้ยพอวาชีพอคนขี้หวง หวงเก่ง เขาใส่อยู่บ้านเขาปะล่ะ ไม่ได้ออกไปโชว์ข้างนอกซะหน่อย แล้วเขาไม่ได้อัพรูปลงเองด้วย ป้าเป็นคนลงต่างหาก ยังจะหวงอีกเหรอเราอะตายตายตาย เชื่อแล้วจ้าว่าลูกอีฉันเป็นคนขี้หวงเบอร์แรงจริงๆ ค่ะ คือพอเห็นรูปนี้ปุ๊บ สัญญาแม่ลูกในมือพี่ชมคือสั่นมาก คือถึงใจจะสั่นแค่ไหนก็ย้ายทีมไม่ได้อยู่ดีค่ะคุณขา เพราะสัญญาแม่ลูกในมือมันค้ำคออยู่ค่ะทุกคน คือรูปนี้เป็นรูปเซตเดียวกันกับชุดที่น้องใส่ถ่าย MV มุกไปไหนค่ะทุกคน คือเป็นเซตเดียวกันกับที่น้องนีนถ่ายให้แล้วอัพลงที่ IG อะค่ะทุกคน คือรูปนี้มันก็นานแล้ว น้องคงจะเก็บรูปหล่อๆที่ถ่ายไว้ แล้วยังไม่ได้ลงอีกเพียบแน่ๆเลยค่ะทุกคน หนูลูก ถ้ามีรูปหล่อๆอยู่เยอะก็ทยอยอัพบ่อยๆบ้างก็ได้นะลูกนะ แฟนคลับคิดถึงพวกหนูจนจะลงแดงตายกันอยู่แล้วล่ะครับ ลงทีๆดีกว่าหายไปเลยนะครับลูก ค่ะ พอคนพี่ลงรูปที่หล่อๆและกร้าวใจขนาดนี้ ทุกคนต่างก็เฝ้ารอว่าเจ้าคนน้องจะมากดไลค์รูปให้พี่หรือเปล่า คือจริงๆตอนแรกพี่ชมก็ลังเลนะคะ ว่าจะทำคลิปนี้ดีไหม เพราะช่วงนี้น้องๆเงียบกัน โมเมนต์ก็มีแค่น้อยนิด พี่ชมก็เลยโพสต์ทวิตบอกว่า ถ้าเจ้าคนน้องมากดไลค์รูปให้คนพี่ พี่ชมจะทำคลิปนี้ หลังจากโพสต์ไปได้ไม่นาน เจ้าคนน้องก็มาจริงๆค่ะทุกคน น้องแวะมาแปะหัวใจจองพี่ไว้อีกแล้วค่ะคุณขามีแฟนหล่อและกร้าวใจขนาดนี้มันก็ต้องมีการแปะหัวใจเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของกันนิดนึงเนาะลูกเนาะ แฟนใครใครก็หวงอะไรงี้ ค่ะทุกคนวันนี้พี่ชมก็ขอมาอัปเดตและมาขยี้โมเมนต์ของน้องทั้งคู่ให้ทุกคนฟังกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้มีอะไรเพิ่มเติมพี่ชมจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันอีกในคลิปหน้าค่ะ งั้นสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนฟินกับสิ่งที่พี่ชมนำมาฝากกันนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ